ท่านผู้ชมครับในขณะที่คุณบุญชัยและครอบครัวนะครับเริ่มต้นทำธุรกิจ Giffarine แต่ก็ไม่ได้ละทิ้งร้านขายของชำที่ทำอยู่มีรายได้เสริมเพิ่มเข้ามาอีกเฉลี่ยเดือนละ 50,000 บาทและทีนี้หลังจากที่ทำต่อเดือนที่ 13 ไปเรื่อยๆเป็นยังไงฮะในธุรกิจกิฟฟารีน
ครับ ก็โตขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ครับ
จะ ทำต่อมาอีก3ปีผมก็ขึ้นตำแหน่ง Exclusive Paradise
รายได้จากหลักหมื่นก็เปลี่ยนแล้วสิฮะ
ก็ไปอยู่ประมาณ100,000ครับประมาณนี้ครับ
โอ้โหเปลี่ยนจากหลักหมื่นเป็นหลักแสนแล้วแต่กิจการที่บ้านก็ยังคง
ครับผม ครับ ก็เปลี่ยนมากขึ้นครับผมสามารถจะสร้างมินิมาร์ทในปี52สำเร็จครับ
ครับ ครับครับ
แล้วก็ปลูกบ้านได้1หลัง
ครับ
พร้อมๆกับมินิมาร์ทเนี่ยในราคาที่ซื้อมาซึ่งเป็นที่ดินเนี่ยครับซื้อมา5ล้านบาทแล้วก็มาทำอีก6ล้านรวมเป็น11ล้านครับทรัพย์สินที่ได้จาก Giffarine มาเนี่ยครับ
โอ้โหเรียกว่าเอาเงิน Giffarine ทำด้วยไล่ด้วยเก็บสะสมด้วยต่อยอดธุรกิจเก่าด้วยแล้วเคล็ดลับการทำงานในธุรกิจ
ที่ผมเก็บสะสมไว้ ครับ ครับผม
Giffarine ที่คุณบุญชัยยึดถือมาโดยตลอดคืออะไรครับ
ก็คือผม ไม่ว่าผมเจอพบปะผู้คนที่ไหนแล้วแต่ผมจะแนะนำเขาตลอดผมไม่ได้หวังว่าเขาจะมาทำหรือไม่ได้หวังว่าเขาจะ
ครับ
มาซื้อสินค้าแต่เป็นพื้นฐานของผมก็คือว่าผมพบปะใครผมก็จะเอาเรื่องราวดีๆเนี่ยไปแนะนำให้เขาตลอด
ครับ เราพูดเราถือว่าเราจริงใจและเราก็ถือว่าข้อมูลของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีอยากจะเล่าให้ฟังสมัครหรือไม่สมัครไม่รู้อะแต่ก็เล่าให้ฟังไว้ก่อน
ครับผม ครับผม ครับ ผมทำเป็นพื้นฐานครับ
ครับ
วันหนึ่งถ้าผมไม่ได้พูดก็จะมันจะเซ็งมากต้องพูดครับต้องมีความรู้สึกว่าเราจะต้องพูด
<laughs> ครับ
ขาดไม่ได้เลยครับ
ครับ และมีทีมงานที่มาอยู่กับเราแล้วประสบความสำเร็จเติบโตแบบเรานี่หลายท่านไหมฮะ
ก็มีคุณทองหล่อ
ครับ
คุณบัวเรียวสามีภรรยาแล้วก็คุณจินดาพรกับคุณพฤทธิชัยครับซึ่งเป็นตำแหน่งพาราไดซ์ทั้งคู่ครับ
ครับ ครับก็เรียกว่าในทีมงานตอนนี้ก็เติบโตกันทุกคนมีความสุขดี
ครับผม
ครับ อยากจะเรียนถามนิดนึงว่าตั้งแต่มาทำ Giffarine เนี่ยวันแรกที่เข้ามาจนถึงวันนี้ Giffarine ได้มอบ อะไรให้กับชีวิตของคุณบุญชัยและครอบครัวไปแล้วบ้างครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมได้รับมาเนี่ยมันเป็นความประทับใจแล้วก็ บางครั้งเนี่ยเราสมัยก่อนเนี่ยเราการปฏิเสธของการยืมเงินเนี่ยเรายังปฏิเสธไม่เป็นเลย
ครับ
แต่มาฟังตรงนี้สอนการเก็บเงินสอนทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วผลประโยชน์ที่ได้มาเนี่ยการเกาะแต้มอะไรต่างๆเนี่ยผมได้ครบองค์ประกอบทุกอย่าง นะฮะ
รายได้นี่เป็นรูปธรรมชัดเจนเลยล่ะ
ชัดเจนครับแล้วก็ได้เป็น
ครับ
นักธุรกิจยอดเยี่ยมเนี่ยทุกปีไม่เคยขาดครับ
ครับกำไรชีวิตอย่างอื่นได้มีโอกาสเดินทางไป ท่องโลกเปลี่ยนเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ
การท่องเที่ยวของผมเนี่ยผม ไม่ได้ไปแต่ว่าผมพอใจอยู่แค่ตรงที่ว่าผมทำได้เต็มที่ของผม
ครับครับ
ซึ่งงานประจำเนี่ยผมต้องดูแลครอบครัวเยอะ
อ๋อครับครับ
ต้องดูแล ทั้งครอบครัวเลยว่ามีคนที่เราต้องดูแลเนี่ยหลายคนมาก
ครับครับ
ซึ่งเราต้องดูแลตรงนั้นให้ครบด้วยแล้วก็เราต้องแบ่งเวลามาทำตรงนี้ด้วย
ครับ
ซึ่งผมจริงๆแล้วสิ่งที่ผมรักคือผมชอบทำสวน
ครับ
ผมลืมบอกไปหน้าทีแรกผมมีสวนด้วย
ครับ ครับ
ซึ่งมีที่อยู่แปลงหนึ่งก็ได้มาจากเงินในส่วนนี้
มันเป็นสิ่งที่ซึมซับมาตั้งแต่เด็กนะ
ครับผม
ครับแล้วเป้าหมายต่อไปในอนาคตที่วางไว้ล่ะฮะ
เป้าหมายต่อไปที่วางไว้ในอนาคตก็คือว่าเราจะไม่มีการที่จะเลิกจะต้องทำอย่างต่อเนื่องส่วนระยะเวลาเนี่ย
ครับ
มันเป็นของธรรมชาติที่เราทำไปอย่างประจำทำอยู่แล้ว
ครับ ครับ
นะครับก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยในทีมงานของเราเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วก็ช่วยทุกอย่างที่เขาต้องการ
ครับ
ยังมีความรู้สึกดีๆกับทุกคนที่รู้จักกับกิฟฟารีนในสายงานของผม
ครับ
นะครับ
แล้วมาถึงวันนี้ได้การเดินทางของเราเนี่ยเราคงไม่ได้อยู่ แค่เราเพียงคนเดียว
ครับผม
อยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมครับ
อาจารย์ณรงค์ศักดิ์พิชโลภาสนะที่เป็นคนจุดประกายทำให้ผมรู้จักวันนั้นแล้วต่อมา
ครับ ครับ
พี่เหรียญหรือ คุณสุพรธัญวาสนะก็มีส่วนครับส่วนมากๆเลยแต่ที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยผมจะลืมไม่ได้เลยคืออาจารย์วิรยุทธ์
ครับ ครับ ครับ
และป้าสำอางเราอเอี่ยมเนี่ย
ครับ
ซึ่ง ชีวิตของเขาที่เขาพูดออกมาเนี่ยมันมาโดนใจผมเพราะว่าเขา
อืม
เคยย้ายบ้านเช่าปีละ5 ครั้งผมเคยตอนที่ขายผลไม้เนี่ยเคยย้ายบ้านเช่าอ่ะ
ครับ
ในครั้งที่เริ่มทำใหม่ๆนี่ ย้ายในเดือนเดียวเนี่ย3 ครั้งครับ
โอ้เดือนเดียว3ครั้งเลยครับ
ครับผม แล้วผมเคยขี่มอเตอร์ไซค์แล้วล้มแล้วเจ็บเวลาถามแล้วเจ็บตรงไหนมันเจ็บไปหมดทั้งตัวแล้วครับ
ครับ
คือโดนครับคือ จะเอาอาจารย์วิยุทธ์เนี่ยเป็นตัวหลักในการทำงานเป็นพื้นฐาน
ครับ ครับ
ทำอย่างมีคุณธรรมครับ
ครับแล้วก็อยากจะขอบคุณใครเพิ่มเติมอีกไหมฮะ
ก็คุณหมอต้อยครับสำคัญที่สุดครับ
ครับ
เป็นคนสำคัญเป็นบุคคลสำคัญที่ผมเชิดชูแล้วก็มีความเคารพท่านมาก
ครับ
ก็อยากจะบอกตรงนี้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราดีขึ้นมาได้เนี่ยให้ผมทุกอย่างทั้งครอบครัวทั้งหมด
ครับ ครับ
ทำให้ทุกคนมีชีวิตอย่างดีขึ้นมาก
ครับ
นะครับ
แล้วในส่วนของทีมงานวันนี้เรามองว่า เป้าหมายของเราเนี่ยจะผลักดันให้ทีมงานเติบโตไปถึงตำแหน่งไหนฮะ
ก็อยากให้เขา <laughs> ขึ้นพาราไดซ์แล้วก็ในที่สุดก็อยากให้เขา ขึ้นไดมอนด์แกนนะครับ
อ่าฮะ
ตัวผมไม่สำคัญว่าจะเป็นตำแหน่งอะไรแต่ใจเราอยากให้ทุกคนเนี่ยมาแล้วทำให้ต่อเนื่องทำอย่างจริงจัง
ครับ ครับ
นะครับ
แล้วลูกๆเป็นไงฮะสิ่งที่เราได้สัญญาเอาไว้เราพูดคุย
ก็ตอนนี้ลูกก็เรียนจบปริญญาตรีหมดแล้วครับ คนโตก็กำลังจะจบโทและจะต่อเอก
อืม ครับ
ครับ
นี่เรียกว่าเป้าหมายที่วางไว้เนี่ยว่าเราอาจจะไม่ได้มีโอกาสที่จะมีความพร้อมที่จะไปเรียนมากแต่ลูกของเราเนี่ย
ครับ ครับ
ต้องเต็มที่
ครับผม
คนโตนี่จบปริญญาโทแล้ว
กำลังจะจบอยู่เร็วๆนี้ครับ
กำลังจะจบปริญญาโทแล้ว
เขาเรียนเป็นหมอครับ
ครับ
แล้วก็จะ จะเขาบอกเขาถ้าจบโทเขาจะต่อเอกอีกเตรียมตัวต่อเอก
อ๋อ ครับ
ครับ
แล้วลูกๆเนี่ยที่อยู่ในวัยกำลังเรียนเนี่ยได้มีส่วนให้กำลังใจอะไรเราในการทำธุรกิจกิฟฟารีนไหมฮะ
กำลังใจของผมก็คือว่าลูกผมเป็นคนดีเป็นคนที่อยู่
ครับ
ในสิ่งที่ผมสบายใจที่สุดเขาไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่เที่ยวเตะฮา
ครับครับ
เขาเป็นคนที่เรา ทำให้เราสบายใจอ่ะ
ครับแล้วก็เป็นกำลังใจในการทำธุรกิจและเขาเองเขาก็กะว่าสามารถที่จะช่วยบางส่วนหรือบางสิ่งบางอย่างในธุรกิจของกิฟฟารีน
คอยดูแลเราอย่างดี ครับ ก็ ช่วยผมในเวลาที่ผมมีความจำเป็นที่จะต้องออกนอกบ้านเนี่ยลูกชายผมก็จะมาช่วยทำแทนได้ผมได้หมดเลยครับ
ครับครับครับก็เรียกว่าวันนี้ครอบครัวเติมเต็ม
ผม ในสิ่ง
ในสิ่งที่เคยขาดหายไป
ครับ ครับ
ด้วยรายได้ที่เกิดขึ้นจากการทำธุรกิจกิฟฟารีนนะครับก็อยากจะเรียนท่านผู้ชมตรงนี้นะครับว่าจะสังเกตว่ากิฟฟารีนเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปอยู่ในส่วนหนึ่งของคนที่เป็นผู้ประกอบการ
ครับผมครับ ครับผม
นะ บางคนทำธุรกิจส่วนตัว หลายคนบอกว่าถ้าทำส่วนตัวแล้วไม่มีเวลาทำกิฟฟารีนหรอกแต่คุณบุญชัยบอกไม่จริงธุรกิจส่วนตัวก็ทำไปธุรกิจกิฟฟารีนก็ทำไปด้วย
ยังทำสวนด้วยครับ
แล้วก็ทำสวนด้วยทุกอย่างทำคู่กันได้แต่ก็ยังคงมีรายได้จากธุรกิจกิฟฟารีนเป็นหลักแสนบาทต่อเดือนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็เรียนท่านผู้ชมทุกท่านว่าทุกอย่างอยู่ที่การจัดสรรเวลาจริงๆนะครับในช่วงนี้นะครับต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์ที่สนับสนุนรายการของเราด้วยนั่นก็คือกิฟฟารีนอะบาโลน Triple X ปรารถนาให้คุณมีสุขภาพที่ดีครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมก็คงจะได้รับแรงบันดาลใจดีๆจากคุณบุญชัยนะครับต้องบอกว่าเป็นคนที่ต่อสู้ชีวิตมาตั้งแต่วัยเด็กแต่ตั้งแต่เด็กจนโตคุณบุญชัยเป็นคนที่คิดถึงคนอื่นก่อนเสมอโดยเฉพาะบุพการีและก็เป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ให้กำเนิดมานั่นเองนะครับความสำเร็จที่เกิดขึ้นของคุณบุญชัยในวันนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างครับสำหรับคนที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาและเป็นคนที่แสวงหาหนทางออกให้กับชีวิตอย่างต่อเนื่องครับผมเชื่อว่าทุกๆ ครั้งรายการของเราจะได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญที่มีประสบการณ์ดีๆมาเล่าสู่กันฟังเป็นประจำนะครับในวันนี้ผมเชื่อว่าทางรายการของเราเนี่ยก็คงจะประทับใจเรื่องราวของคุณบุญชัยไม่น้อยเลยแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆจากกิฟฟารีนมอบให้เป็นของที่ระลึกด้วยนะครับครั้งต่อไปแขกรับเชิญของเราจะเป็นใครต้องคอยติดตามชมกันให้ได้นะครับแต่ว่าวันนี้ผมและคุณบุญชัยต้องลาทุกท่านไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ